ฐปณีย์ลากไส้ยับ ไอทีวี ไร้รายได้จากสื่อ สิบห้า ปีก่อนโป๊แตกหลังประชุม สอง วัน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีแยมฐปณีย์เอียดศรีชัย เผยว่าได้ข้อมูลใหม่พิรุธหุ้นสื่อ ไอทีวี และเตรียมเปิดเผยในรายการข่าวสามมิติในวันดังกล่าว ในรายการ แยมฐปณีย์ได้เปิดเอกสารรายได้พบว่า ไอทีวี ไร้รายได้จากสื่อ สิบห้า ปีแต่หลังประชุม สอง วัน กลับให้บริการลงสื่อโฆษณานอกจากนี้วันนำส่งบัญชียังตรงกับวันนำยื่นคำร้องคดีพิธา โดยแยมฐปณีย์เปิดเอกสารแบบนำส่งงบการเงินของบริษัท ไอทีวี เมื่อวันที่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นงบการเงินบัญชีรอบปีสิ้นสุด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก และเอกสารรายงานความเห็นการสอบบัญชี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ระบุว่าบริษัท ไอทีวี มีประเภทธุรกิจเป็นสื่อโทรทัศน์ สินค้าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน ประกอบกับงบแสดงฐานะการเงินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ของบริษัท ไอทีวี และบริษัทย่อยที่ระบุว่ายังไม่ได้ตรวจสอบและเป็นร่างสำหรับใช้งานภายใน มีรายได้เป็นผลตอบแทนจากเงินลงทุน และดอกเบี้ยรับกว่า หก ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายในการบริการกว่า สอง ล้านบาท ค่าใช้จ่ายตอบแทนในการบริการ หนึ่งจุดห้า แสนบาท และมีกำไรจากกิจกรรมดำเนินงาน สามจุดแปด ล้านบาท แต่ทว่าภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ระบุว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก บริษัทมีการลงสื่อให้กิจการที่เกี่ยวข้อง และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินการธุรกิจของบริษัท โดยเป็นผู้ให้บริการสื่อโฆษณาจากการที่บริษัทมีการให้บริการกลุ่มบริษัทข้างต้น บริษัทจะเริ่มรับรู้รายได้ในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แยมฐปณีย์เผยอีกว่าจากเอกสารมีการตั้งข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญการเงินว่างบการเงินไตรมาส เศษหนึ่งส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แตกต่างจากงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไม่มีการระบุว่าเป็นสื่อโฆษณา มีเพียงระบุรายได้ที่มาจากการลงทุน ซึ่งตรงกับงบการเงินของบริษัท ไอทีวี นับจากถูกยกเลิกสัมปทานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า ปีก็ไม่มีรายได้จากสื่อโฆษณา ซึ่งสอดคล้องกับคำชี้แจงของผู้ถือหุ้น วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้บริหารบริษัท ไอทีวี ตอบว่ายังไม่ดำเนินการใดๆ แต่ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงสองวันหลังการประชุมกลับมีรายงานในงบการเงิน ว่าให้บริการลงสื่อโฆษณาและวันนำส่งบัญชีก็ตรงกับวันนำยื่นคำร้องคดีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย